ZTV.
ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่คาเฟ่เปิดใหม่ค่ะ อยู่ใจกลางจังหวัดนนทบุรีนะคะ แล้วบรรยากาศบอกเลยค่ะคุณผู้ชมเก๋มากๆ ส่วนอาหารเขานะคะ ก็เสิร์ฟเป็นอาหารไทยอาหารฟิวชั่น รสชาติแบบแซ่บๆค่ะ วันนี้เราจะมาชิมกันทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ ประเดิมอย่างแรกนะคะ เป็นซุปเผ็ดทรัฟเฟิลค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับครัวซอง ไม่รู้จะชมว่าอะไรอร่อยกว่ากันเลยค่ะ เพราะว่าซุปกลมกล่อมมากหอมนะคะ หอมเผ็ดทรัฟเฟิลส่วนครัวซองเขาคุณผู้ชม หอมเนยนุ่มเนียนมากๆ เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยที่มาแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ ต่อกันด้วยปอเปี๊ยะผักโขมแฮมชีสค่ะ บอกเลยค่ะคุณผู้ชมชีสเน้นๆค่ะ วัตถุดิบเขาดีมากๆเลยค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนู signature ค่ะ เป็นหมี่กรอบผัดไทยนะคะ เขาเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราปรุงรสเอง อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามมีพริกมีถั่วต่างๆ เมนูนี้เด็ดตรงน้ำมะขามค่ะคุณผู้ชมน้ำมะขามเขามีรสชาติกลมกล่อมมากๆค่ะ แล้วก็มีกรอบมันมีความกรอบกำลังดีไม่อมน้ำมันนะคะ เป็นเมนู signature ที่ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูซุปแบบไทยๆกันบ้างนะคะ เป็นต้มยำหมูตุ๋นค่ะ แซ่บอร่อยครบรสแล้วก็หมูตุ๋นเขาเป็นแบบตุ๋นนานค่ะคุณผู้ชมมันละลายได้ในปากเลยค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูข้าวผัดมันเนื้อเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดองนะคะ ข้าวผัดมันเนื้อเขาเด็ดมากค่ะคุณผู้ชมมันหอมค่ะคุณผู้ชมแล้วยิ่งใส่ไข่ดองนะคะ มันจะมีความเยิ้มๆแล้วเนื้อเขาก็จะเป็นแบบเนื้อเขากำลังดีมากๆค่ะ รสชาติมันกลมกล่อมมากๆค่ะ อย่างต่อไปเป็นยำผักบุ้งกรอบค่ะ หน้าตาดีมากๆ รสชาติแบบกลมกล่อมกำลังดีค่ะคุณผู้ชม ข้อดีของที่นี่นะคะเขาสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ ก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ ต่อกันด้วยอีกหนึ่ง signature ค่ะ ไก่กะเพรากรอบเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้าน ไก่เขาแบบทอดมากำลังแบบจุยซี่ค่ะ มีความชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ซอสกะเพรากรอบเขามีความแซ่บจัดจ้านค่ะ อันนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานเมนูที่แบบแซ่บๆนะคะ ต้องห้ามพลาดค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากอาหารคาวจะเด็ดแล้วนะคะ เบเกอรี่เขากับเครื่องดื่มนี้ก็หลากหลายมากๆ วันนี้เอเลือกมาเป็น corn cheesecake นะคะ ส่วนน้ำเป็น sunrise แล้วก็ Wednesday นอกจากอาหารคาวเด็ดเมนูของหวานเบเกอรี่เครื่องดื่มก็เลิศมากๆค่ะ บอกเลยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอาหารอร่อยๆนะคะ ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นต้องห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ Kanin Coffee Decor and Relax การเดินทางหาไม่ยากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าร้านนะคะ ตั้งอยู่ตรง MRT ไซม้าค่ะ คุณผู้ชมออกมาทางออกที่ 1 ก็จะเจอร้านเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตกันอีก เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ